บทที่ 338 แสงผ่านเงาเมฆ ได้สิ แล้วอย่าทำให้ข้าผิดหวัง เกาซุ่นก็ได้ครุ่นคิดอยู่สักพักจากนั้นก็ได้ผงกหัวให้กับจงเจิ้งหมิงถึงแม้ว่าการครอบครองละแวกริมชายฝั่งทะเลและค้นหาแก่นภายในของมังกรสองหัวจะเป็นภารกิจหลักก็ตามที แต่ในคราวก่อนเกาขุนนั้นถูกทำให้เสียหน้าในเมืองโม่ให้โดยไม่มีโอกาสทำให้เย่เย่ได้รับบทเรียนแต่ในเวลานี้จงเจิ้งหมิงนั้นกลับเสนอตัวจะสู้กับเย่เย่ออกมาเอง เกาซุ่นจึงได้คิดที่จะนั่งดูเสือกัดกันอยู่บนภูเขา และคอยดูสภาพที่น่าอับอายของเย่เย่ถึงแม้ว่าผู้มาจุตินั้นจะมีความสามารถที่ไร้ขีดจำกัด แต่จงเจิ้งหมิงนั้นก็ได้ฝึกฝนจรนมีวรยุทธ์อยู่ในระดับสูงสุดราชันเทพมาเป็นเวลานาน แล้วเกาซุ่นนั้นไม่เชื่อว่าเย่เย่นั้นจะสามารถไล่ตามจงเจิ้งหมิงทันได้ในระยะเวลาสั้นๆเกาซุ่นจึงได้ฟันธงว่าจงเจิ้งหมิงต้องชนะแน่ๆเมื่อรวมกับศึกระหว่างทั้งสองฝ่ายนี้ด้วยแล้ว เย่เย่นั้นเป็นถึงรองเจ้าเมืองโม่ไห่หลังจากที่เขาได้พ่ายแพ้ให้กับจงเจิ้งหมิงแล้วกำลังใจของเมืองโม่ไห่ก็จะต้องเสียหายอย่างหนักแน่ เกาซุ่นจึงได้ยอมตกลงกับคำขอที่กระทันหันนี้ของจงเจิ้งหมิง ขอบพระคุณมาก คุณชายเกาซุ่น อัศเจรีอัญประกาศคู่ หลังจากที่ได้รับอนุญาตจากเกาซุ่นแล้ว จงเจิ้งหมิงก็ได้ออกจากฝูงคนมาแล้วเดินมายังหน้าเมืองแล้วหันไปมองเย่เย่ที่ยืนอยู่บนกำแพงแล้วตะโกนออกมาด้วยน้ำเสียงที่ยั่วยุ รองเจ้าเมืองเย่เย่ก่อนที่จะเริ่มศึกพวกเราสองคนลองมาประลองกันก่อนไหม หรือว่าในฐานะที่เป็นรุ่นเยาว์อันดับหนึ่งของเมืองโม่ไห่จะไม่มีความกล้าที่จะมาสู้กับข้านายน้อยของเมืองเสียหยางคนนี้ มีความประชดประชันแฝงอยู่ในคำพูดนั้นราวกับว่าตัวเขานั้นรู้สึกดูถูกเย่เย่ที่เป็นรองเจ้าเมืองโม่ไห่ตั้งแต่ยังหนุ่มบนกำแพงเมืองโม่ไห่ช่างกวานอารี่กับคนอื่นๆต่างก็พากันคิ้วขมวดเมื่อได้ยินเช่นนี้ พี่เย่อย่าได้ตกหลุมพรางของเขานะ เพราะว่าท่านนั้นเป็นผู้ที่มีความสามารถมากที่สุดในเมืองโม่ไห่ของเรา จงเจิ้งหมิงจึงได้คิดที่จะลวงท่านไปฆ่าแน่ๆ ช่างกวานอนั้นไม่รอให้เย่เย่ได้แสดงความคิดเห็นออกมา เธอรีบหันไปหาและเสนอความคิดกับเย่เย่อย่างแรงกล้า ใบหน้าของเธอนั้นก็เต็มไปด้วยความกังวล ใช่แล้ว พวกเขาคงจะที่จะล่อท่านรองเจ้าเมืองลงไปข้างล่างอย่างแน่นอน แล้วจากนั้นก็จะร่วมมือกันสังหารท่านรองเจ้าเมือง อิ่ม ไม่นึกเลยว่าคนของเมืองเสียหยางจะเจ้าเล่ห์แบบนี้ เมื่อก่อนพวกเราเข้าใจพวกเขาผิดไปจริงๆ ท่านรองเจ้าเมืองอย่าได้ด่วนตัดสินใจ ไม่อย่างนั้นท่านอาจจะเพลี่ยงพล้ำด้วยน้ำมือของพวกเขาก็ได้ นอกจากช่างกวานอารี่แล้วเหล่ารุ่นเยาว์ของเมืองโม่ไห่เองต่างก็กล่าวอย่างไม่พอใจราวกับว่าพวกเขานั้นได้เห็นคนของเมืองเสียหยางนั้นเป็นคนทรยศไปเสียแล้วและในใจของพวกเขาต่างก็เต็มไปด้วยความรังเกียจแต่ทว่าตัวเย่เย่เองนั้นกลับมีสีหน้าที่สงบนิ่งราวกับว่าตัวเขาเข้าใจในจุดประสงค์ของจงเจิ้งหมิงและได้เดินออกไปข้างหน้าโดยไม่สนใจคำทัดทานของช่างกวานอารี่และคนอื่นๆแล้วลงจากกำแพงเมืองไปหาจงเจิ้งหมิง นายน้อยเสนอตัวขนข้าเองเช่นนี้ข้าเย่เย่จะปฏิเสธได้เช่นไร ท่านกับข้าเรามาสู้กันก่อนเปิดศึกกันเถอะเพื่อชดเชยกับที่พลาดไปในครั้งก่อน เพราะว่าเย่เย่นั้นไม่ได้สู้กับจงเจิ้งหมิงในเมืองเสียหยางในครั้งก่อน จึงได้มีความรู้สึกติดค้างอยู่ในใจของเขา แต่หากดูจากท่าทีของจงเจิ้งหมิงเมื่อสักครู่แล้วอีกฝ่ายเองก็คงจะมีความคิดเช่นเดียวกันกับเขาด้วยเหตุนี้เย่เย่ถึงได้ไม่ปฏิเสธคำเชิญของอีกฝ่าย แล้วตัดสินใจที่จะดวลกับจงเจิ้งหมิงก่อนจะเริ่มศึกวรยุทธ์ในปัจจุบันของเย่เย่นั้นอยู่ในระดับใกล้เคียงราชันเทพระดับสูงสุด ซึ่งเป็นระดับที่การต่อสู้จริงนั้นจำเป็นต่อการรักษาเสถียรภาพของพลัง และจงเจิ้งหมิงนั้นก็เรียกได้ว่าเป็นคู่ต่อสู้ที่เหมาะสมที่สุดของเย่เย่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวรยุทธ์ก็ดีหรือฐานะของเขาก็ดี ล้วนแต่เป็นที่ต้องการของเย่เย่ทั้งนั้นถึงแม้ว่าเย่เย่นั้นจะได้รับบาดเจ็บจากการต่อสู้กับชายชุดดำก่อนหน้านี้ แต่หลังจากที่ทานยาที่เย่เย่ซื้อมาจากระบบเติมเงินแล้ว การบาดเจ็บของเขานั้นก็ได้ฟื้นคืนอย่างเต็มที่แล้ว และพลังปราณของเขานั้นก็ได้เข้มข้นมากกว่าแต่ก่อน ต่อให้เป็นจงเจิ้งหมิงที่มีชื่อเสียงมากในละแวกริมชายฝั่งทะเลนี้ แต่เย่เย่นั้นก็ไม่ได้กลัวเขาเลยแม้แต่น้อยเมื่อต้องเผชิญหน้ากับเขา และใบหน้าก็เต็มไปด้วยความตื่นเต้นแล้วทั้งสองคนก็ได้มาเผชิญหน้ากันที่นอกเมือง ช่างกวานจังกับหลิวชื่อหมิงนั้นไม่มีเวลาที่จะเข้าไปห้ามทั้งคู่ ทำได้แค่ปล่อยให้เย่เย่นั้นจัดการเรื่องนี้เองอย่างสุดกำลังถึงแม้ว่าตัวตนของเย่เย่ที่เป็นผู้มาจุตินั้นจะได้รับการยืนยันแล้วแต่ครั้งสุดท้ายที่ผู้คนในเมืองโม่ให้ได้เห็นเย่เย่แสดงฝีมือก็ตอนที่เขาจัดการกับหลินอี แม้แต่เจ้าเมืองช่างกวานจังเองก็ไม่รู้ว่าตอนนี้เย่เย่นั้นแข็งแกร่งมากขึ้นขนาดไหนแล้วแต่พอพวกเขาได้เห็นถึงความมั่นใจเต็มเปี่ยมของเย่เย่แล้ว ความกังวลในใจของพวกเขาก็ได้หายไป โดยเฉพาะช่างกวานจ้งเพราะว่าตัวเขานั้นได้เป็นพยานรู้เห็นตอนที่เย่เย่นั้นได้เสนอชวนจงเจิ้งหมิงสู้ด้วยในครั้งก่อนที่เมืองเสียอย่างทำให้ตัวเขานั้นมีความมั่นใจในตัวเย่เย่ มากกว่าใครเท่าหากเย่เย่นั้นสามารถเอาชนะฝ่ายตรงข้ามในการประลองนี้ได้กำลังใจของเมืองไม่ให้ก็จะเพิ่มขึ้นอย่างมาก และช่างกอวานจังก็จะยินดีมากหากเป็นเช่นนั้นส่วนจงเทียนหลินกับพรรคพวกที่อยู่ทางฝั่งของเมืองเสียอย่างนั้น ก็ไม่ได้คัดค้านอะไรกับการต่อสู้ของทั้งคู่เช่นกัน ในใจหนึ่งนั้นจงเจิ้งหมิงนั้นก็ได้รับอนุญาตจากเกาซุ่นแล้ว ต่อให้จงเทียนหลินคิดที่จะห้ามก็ไม่สามารถที่จะพูดอะไรออกไปได้อยู่ดี ส่วนอีกใจหนึ่งตัวเขาเองก็อยากจะเป็นพยานรู้เห็นในความรุ่งเรืองของจงเจิ้งหมิงทีละก้าวก้าว ตัวเขานั้นมั่นใจในตัวของจงเจิ้งหมิงมากกว่าใครในที่นี้ แม้ว่าเย่เย่นั้นจะเป็นผู้มาจุติก็ตามทีแต่จงเทียนหลินกับพรรคพวกนั้นก็ยังเชื่อมั่นมากกว่าจงเจิ้งหมิงนั้นจะต้องเป็นผู้ชนะในท้ายที่สุดไม่ว่าเหล่าคนที่อยู่ด้านหลังจะคิดเช่นไรกัน หลังจากที่เย่เย่กับจงเจิ้งหมิงได้ทำมือคารวะให้กันและกันที่ด้านนอกเมืองแล้ว ทั้งคู่ก็ได้บุกเข้าปะทะอีกฝ่ายพร้อมกันทันทีตูม ทั้งสองคนบุกเข้าหาแทบจะพร้อมกัน และความเร็วของทั้งคู่นั้นก็ได้แหวกผ่านอากาศและทำให้เกิดเสียงแหลมที่รุนแรงดังมาจากด้านนอกเมืองปัง หมัดของเย่เย่กับหมัดของจงเจิ้งหมิงก็ได้ปะทะกันอย่างรวดเร็วมาก ก่อให้เกิดฝุ่นและควันฟุ้งขึ้นมาระหว่างทั้งคู่ และมีลมกันโชกพัดออกมาจากความผันผวนของพลังปราณเกาขุนกับพรรคพวกก็ได้พากันถอยออกมา เพื่อให้มีที่ว่างมากพอสำหรับเย่เย่กับจงเจิ้งหมิงได้ต่อสู้กัน ช่างกวานจัง หลิวซื่อหมิงและคนอื่นๆที่อยู่บนกำแพงเมืองเองต่างก็ตั้งใจมองดูทั้งคู่ ด้วยความกลัวจะพลาดรายละเอียดเล็กน้อยไป ระดับสูงสุดราชันเทพงั้นเหรอ แต่มันก็แค่นั้นแหละ หลังจากที่เย่เย่กับจงเจิ้งหมิงได้ต่อสู้กันอย่างไม่คิดชีวิตนั้น เย่เย่ได้ถอยออกมาเพื่อตั้งหลักในเวลานี้ความมั่นใจในดวงตาของเขานั้นแรง กล้ามากยิ่งขึ้นและน้ำเสียงที่เขาพูดกับจงเจิ้งหมิงนั้นก็บาดคมสุดๆเช่นกันมีแววตาประหลาดใจในดวงตาของจงเจิ้งหมิง แล้วก็ได้เพิ่มความสำคัญของเย่เย่เพิ่มขึ้นมาระดับหนึ่งในใจของเขาถึงแม้ว่าเมื่อสักครู่นั้นตัวเขานั้นจะได้เปรียบกว่า แต่เขาก็รู้สึกได้ว่าวรยุทธ์ของเย่เย่นั้นไม่ต่างจากของเขามากนัก เพื่อที่จะได้ไม่เป็นการเสียเวลาของทุกคนจงเจิ้งหมิงก็ได้ตัดสินใจที่จะไม่ลองดูอีกและ แสดงวรยุทธ์ของเขา แสงผ่านเงาเมฆออกมาทันที แล้วพุ่งเข้าหาเย่เย่ลองชิมหมัดของข้าหน่อย หลังจากที่จงเจิ้งหมิงได้บุกเข้ามาหาเย่เย่เขาก็ได้เหวี่ยงหมัดขวาไปที่หน้าของเย่เย่และในขณะเดียวกันก็ได้มีรัศมีที่มองเห็นได้ด้วยตาเปล่าแผ่ออกมาจากหมัดของเขาสีหน้าของเย่เย่ก็ได้เคร่งเครียดขึ้นมาทันทีและเขาก็รับรู้ได้ถึงอันตรายอย่างสุดๆที่แผ่ออกมาจากหมัดของจงเจิ้งหมิงได้อย่างชัดเจนในขณะที่จงเจิ้งหมิงได้ต่อยเขาด้วยหมัดนั้น สายตาของเย่เย่ก็ได้รับผลจากรัศมีจากหมัดของฝ่ายตรงข้ามจนต้องหรี่สายตาลงและจงเจิ้งหมิงก็ได้อาศัยโอกาสนี้เพื่อเปลี่ยนท่วงท่าของเขาอย่างรวดเร็วและปล่อยอีกหมัดใส่อกของเย่เย่ด้วยพลังกดดันด้วยความเร็วสายฟ้าแลบปูฟอเย่เย่ก็ได้ถูกจงเจิ้งหมิงต่อยจนกระอักเลือดออกทันทีและร่างของเขาก็ได้กระเด็นลอยไปข้างหลังทันทีดวงตาของเย่เย่ก็ได้ปรากฏความตกใจและได้ทำความเข้าใจถึงวรยุทธ์ของจงเจิ้งหมิงเสียใหม่วรยุทธ์ของจงเจิ้งหมิงนั้นแม้จะดูอลังการแต่ท่าสังหารจริงๆของเขานั้นคือแรงโน้มถ่วงต่างหาก ชั้นของรัศมีที่แผ่ออกมานั้นจริงๆแล้วเกิดจากแรงโน้มถ่วงที่บิดเบี้ยวแสงจนทำให้เกิดเป็นเงาขึ้นมาหลังจากที่หมัดของเขาโดนตัวของเย่เย่แรงโน้มถ่วงที่น่ากลัวก็ได้ระเบิดออกมาจนทำให้เย่เย่ต้องกระอักเลือดออกมาทันทีเยี่ยมเมื่อเกาซุ่นเห็นเย่เย่บาดเจ็บนั้นใบหน้าของเขาก็ได้ปรากฏสีหน้ายินดีออกมาทันที และสายตาของเขาที่จ้องมองไปยังจงเจิ้งหมิงนั้นก็ได้ปรากฏความพึงพอใจมากขึ้นสิงเทียนหมิงกับพรรคพวกเองต่างก็รู้สึกยินดีเหมือนกันแม้ว่าเมืองเสียอย่างนั้นจะชิงเอาบทบาทของพวกเขาไปขอเพียงเย่เย่ที่เป็นรองเจ้าเมืองโม่ให้ตายได้นั้นเมืองหลงเจียงของพวกเขาก็ไม่ใส่ใจกับผลประโยชน์ที่เสียไปเพียงนิดหน่อยท่านเจ้าเมือง พวกเราจะทำเช่นไรดีเหนือกำแพงเมืองหลิวชื่อหมิงก็ได้ถามช่างกวานจ้งด้วยความเป็นกังวลและถามเขาว่าต้องการจะลงไปช่วยเย่เย่ไหมแต่ช่างกวานจังก็ได้ส่ายหัวเบาๆแล้วกล่าวกับหลิวซื่อหมิงและคนอื่นๆอย่างหนักแน่นข้าเชื่อในตัวของรองเจ้าเมือง หากว่าเขาไม่ได้ร้องขอให้ช่วยพวกเราก็จะยืนรออยู่ที่นี่ อัศเจรีอัญประกาศคู่อัญประกาศคู่หลิวซื่อหมิงก็ได้ทำเสียงออกมาเมื่อได้ยินเช่นนี้ตัวเขาก็ทำได้แค่รอและคอยดูว่าอะไรจะเกิดขึ้นต่อไปถึงแม้ว่าตัวเขาจะรู้ดีว่าเย่เย่นั้นมีความสามารถที่มากแต่ก็ไม่ได้มีความมั่นใจในตัวของเย่เย่มากเหมือนกับช่างกวานจังโดยไม่สนใจว่าจงเจิ้งหมิงนั้นจะสังหารเย่เย่จริงหรือไม่แต่หากเย่เย่แพ้การประลองนี้เมื่อไรจะต้องส่งผลกระทบอย่างใหญ่หลวงกับเมืองโม่ไห่อย่างมากแน่ที่ด้านนอกกำแพงเมือง ทั้งเย่เย่กับจงเจิ้งหมิงนั้นต่างก็ไม่สนใจในความคิดของอีกฝ่ายแต่อย่างใดหลังจากที่ถูกจงเจิ้งหมิงชกจนลอยขึ้นกลางอากาศนั้นเขาก็ได้รีบหยุดและตั้งหลักกลางอากาศหลังจากที่สูดลมหายใจเข้าลึกๆแล้วเย่เย่ก็ได้หยุดถอยแล้วปล่อยการสวนกลับที่รุนแรงใส่จงเจิ้งหมิงทันทีตอนนี้ทีข้าบ้างล่ะถึงแม้ว่าตัวเขานั้นจะบาดเจ็บแต่กำลังใจของเย่เย่นั้นก็ไม่ได้ลดลงไปเลยแม้แต่น้อยในขณะที่เขาบุกเข้าไปหาจงเจิ้งหมิงเย่เย่ก็ได้ดึงเอาพลังของวิญญาณมังกรในร่างออกมาและส่งพลังปราณมังกรไปที่มือขวาของเขาแล้วเขาก็ได้ชกเข้าไปที่หน้าของจงเจิ้งหมิงอย่างสุดกำลังเปล่าประโยชน์จงเจิ้งหมิงที่เห็นว่าเย่เย่นั้นไม่ได้ใช้วรยุทธ์ของตัวเองแต่แทนที่จะเหวี่ยงหมัดสวนกลับไปก็ได้ถอนหายใจและกล่าวกับเย่เย่แต่ก็ใช่ว่าตัวเขานั้นจะไม่สนหมัดนั้นเลยแม้แต่น้อยในขณะที่เย่เย่ปล่อยหมัดออกมานั้นจงเจิ้งหมิงก็ได้ใช้แสงผ่านเงาเมฆอีกหนและต่อยใส่เย่เย่สวนกลับไปทันทีตูมเกิดเป็นลูกบอลแสงที่ค่อยๆขยายขนาดมากขึ้นเรื่อยๆ ตรงระหว่างหมัดทั้งคู่และระเบิดออกมาทันทีในชั่วพริบตาเย่เย่กับจงเจิ้งหมิงต่างก็กระเด็นถอยออกมาพร้อมกัน ทั้งคู่นั้นต่างก็ถูกพลังที่หนาแน่นราวกับพายุคลั่งบังคับให้ถอยออกมามีความตกใจปรากฏในดวงตาของจงเจิ้งหมิง ตัวเขานั้นไม่เข้าใจว่าทำไมพลังของเย่เย่นั้นจู่ๆก็เพิ่มขึ้นสูงขึ้นมา แต่เย่เย่นั้นก็ไม่ได้ปล่อยให้ เขาได้มีเวลาคิดและหลังจากที่เขาตั้งหลักได้ก็ได้บุกเข้าไปหาจางเจิ้งหมงออีกหนทันที เข้ามาเลย จงเจิ้งหมิงก็ได้กัดฟันทนและเหวี่ยงหมัดใส่เย่เย่อีกหนอย่างไม่คิด ราวกับว่าตัวเขานั้นคิดที่จะปราบเย่เย่ให้อยู่หมัดด้วยวรยุทธ์แสงผ่านเงาเมฆตูม ที่ด้านนอกของกำลังแพงเมืองพลังปราณในอากาศก็ได้เกิดการคลุ้มคลั่งและอากาศบริเวณนั้นก็เหมือนกับเต็มไปด้วยพลังการต่อสู้ที่รุนแรงจนเกิดเป็นลมหมุนวนที่รุนแรงทำให้ฝุ่นควันคละคลุ้งไปทั่วพื้นที่ ราบมีพลังปราณหลั่งไหลเข้ามาในหมัดของจงเจิ้งหมิงมากขึ้นเรื่อยๆและทุกคนที่มองดูการต่อสู้นั้นต่างก็มองเห็นการโจมตีที่รุนแรงของจงเจิ้งหมิงได้จากไกลๆแต่ทว่าเย่เย่ผู้ที่น่าจะบุกเข้าไปข้างหน้าเพื่อปะทะกับจงเจิ้งหมิงนั้นก็ได้หายไปทันทีต่อสายตาของทุกคนนิ้ว ในชั่วพริบตาเดียวเย่เย่ที่น่าจะอยู่ห่างจากจงเจิ้งหมิงหลายก้าวนั้นก็ได้พลันดึงพลังปราณมังกรไปที่เท้าของเขาและมาปรากฏตัวอยู่ข้าง หลังของจงเจิ้งหมิงความเร็วนี้ของเย่เย่นั้นเร็วเกินกว่าที่ทุกคนจะทันตั้งตัว กว่าจงเจิ้งหมิงจะรับรู้ได้ถึงตำแหน่งของเย่เย่นั้นก็สายเกินไปเสียแล้วทำลาย เย่เย่ก็ได้ชัดใส่จงเจิ้งหมิงด้วยฝ่ามือ พลังฝ่ามือของเขานั้นได้พุ่งขึ้นสูงหลายเท่าภายใต้พลังจากวิญญาณมังกรและการเพิ่มพลังด้วยพลังปราณมังกรทำให้จงเจิ้งหมิงนั้นถูกซัดและกระเด็นออกไปทันที บทที่ 339 ฐานะ ปัง ร่างของจงเจิ้งหมิงกระแทกเข้ากับกำแพงเมืองโม่ไห่อย่างแรงและกระอักเลือดออกมาคำโตการโจมตีที่เขารวบรวมพลังอยู่สักพักใหญ่นั้น ยังไม่ได้ถูกปล่อยออกมาแต่กลับถูกทำลายทันทีโดยเย่เย่เช่นนี้ คงพูดได้เพียงแค่ว่าช่างน่าละอายใจยิ่งนัก ยังอยากจะต่ออยู่ไหม หลังจากที่ต่อสู้กับจงเจิ้งหมิงได้สักครู่ใหญ่ การควบคุมพลังปราณของเย่เย่นั้นก็ได้ขึ้นมาสู่ระดับใหม่แล้ว ซึ่งเรียกได้ว่าเป้าหมายของเขา นั้นสำเร็จไปได้ระดับหนึ่งแล้วอีกทางด้านหนึ่งจงเจิ้งหมิงที่เห็นว่าเย่เย่นั้นทรงพลังมากกว่าเขา เสียอีกก็ได้มองไปที่เย่เย่ด้วยสีหน้าและอารมณ์ที่เคร่งเครียดข้ายอมแพ้แล้ว ท่านรองเจ้าเมืองเย่เก่งสมกับที่เขาลือกันจริงๆ หลังจากที่ครุ่นคิดอยู่สักพักหนึ่ง จงเจิ้งหมิงก็ไม่ได้บุกเข้ามาโจมตีต่อแต่คารวะให้เย่เย่ด้วยรอยยิ้มที่ผินผินถึงแม้ว่าการโจมตีของเย่เย่นั้นจะเพียงพอที่จะสังหารเขา แต่หากดูจากอาการบาดเจ็บของเขาแล้วเย่เย่นั้นยังถือไพ่เหนือกว่ายิ่งไปกว่านั้นหลังจากที่เห็นพลังและความเร็วที่น่ากลัวของเย่เย่แล้ว จงเจิ้งหมิงก็ไม่มั่นใจว่าจะสามารถเอาชนะศึกนี้ได้อีก เขาจึงได้ขอหยุดและยอมรับความพ่ายแพ้เมื่อเย่เย่ได้ยินที่จงเจิ้งหมิงกล่าว ก็ได้มีแววตาประหลาดใจปรากฏออกมาแต่เขาก็ไม่ได้พูดอะไรออกไปนอกจากทำมือคารวะให้จงเจิ้งหมิง แล้วหอกกลับขึ้นไปบนกำแพงเมืองถึงแม้ว่าจงเจิ้งหมิงจะยังไม่ได้ใช้พลังทั้งหมดของเขาไปในการต่อสู้ เมื่อสักครู่แต่เย่เย่เองยังคงถือไพ่เหนือกว่า เย่เย่นั้นเชื่อว่าต่อให้จงเจิ้งหมิงนั้นคิดที่จะต่อสู้กับเขาจนตาย แต่สุดท้ายผู้ชนะก็ยังตกเป็นของเย่เย่อยู่ดี ดังนั้นเย่เย่จึงได้ยอมรับการยอมแพ้ของอีกฝ่ายแล้วกลับขึ้นกำแพงเมืองไป พวกเราชนะ ยอดเลยเมืองโม่ไทจงเจริญ ท่านรองเจ้าเมืองแข็งแกร่ง เมื่อเย่เย่กลับขึ้นมาบนกำแพงเมือง เหล่าคนรุ่นเยาว์ของเมืองโม่ไห่ก็ได้ส่งเสียงร้องเชียร์ แม้แต่ช่างงกวานจังก็ยังมีรอยยิ้มบนใบหน้าของเขาและให้ความสนใจเย่เย่มากขึ้นไปอีกถึงแม้ว่าเขาจะรู้ดีว่าเย่เย่นั้นแข็งแกร่ง แต่ช่างกวานจังก็ยังตกใจอยู่ดีเมื่อเห็นว่าเย่เย่นั้นสามารถเอาชนะจงเจิ้งหมิงได้จริงๆอย่างไรก็ดีวรยุทธ์ของเย่เย่นั้นยังไม่ถึงในระดับสูงสุดของราชันเทพเลย แต่จงเจิ้งหมิงนั้นเป็นที่รู้จักกันดีในฐานะรุ่นเยาว์อันดับหนึ่งในละแวกริมชายฝั่งทะเลนี้เย่เย่ที่กลับมายังกำแพงเมืองนั้นก็ได้มีสีหน้านิ่งเฉยตามเคย การต่อสู้ระหว่างเขากับจงเจิ้งหมิงเมื่อสักครู่นั้นทำให้เร่าร้อนขึ้นมา ส่วนท่าทีของเกาซุ่นกับพรรคพวกนั้นกลับไม่เปลี่ยนแปลงเลยแม้แต่น้อยอย่างที่คาดการเอาไว้ หลังจากที่พ่ายแพ้ในการประลองก็ได้ทำให้กำลังใจของเมืองไม่ให้นั้นเพิ่มขึ้นมา เกาซุ่นก็ได้มองไปที่จงเจิ้งหมิงด้วยสีหน้าที่ผิดหวังแต่สงครามกำลังจะเริ่มแล้วเกาซุ่นจึงได้ไม่พูดอะไรกับจงเจิ้งหมิงเพื่อที่จะไม่ส่งผลกระทบกับกำลังใจของทางฝั่งตัวเองเขาเงยหน้าขึ้นมาแล้วจ้องไปยังผู้คนที่อยู่บนกำแพงเมืองแล้วก็ได้สั่งเหล่ายอดฝีมือที่อยู่ข้างหลังเขาด้วยน้ำเสียงที่เย็นเยือกได้รับชัยชนะแค่เล็กน้อยก็ยินดีกันขนาดนี้แล้วดูเหมือนว่าข้าคงจะประเมินเมืองโม่ไห่สูงไป พวกเจ้าทุกคนจงฟังจงรีบเหาะขึ้นไปบนกำแพงเมืองแล้วจัดการฆ่าพวกมันทุกคนให้เหี้ยนข้าจะเอาเมืองโม่ไห่มาอยู่ในอาณัติของสำนักแก้วหลากสีของพวกเรารับทราบเมื่อสิงเทียนหมิงจงเทียนหลินกับคนอื่นๆได้ยินคำสั่งของเกาซุ่นพวกเขาต่างก็พากันขานรับกันอย่างจริงจังแล้วทุกคนก็ได้พากันเหาะและเปิดฉากโจมตีบนกำแพงเมืองที่ช่างกวานจังกับคนอื่นๆอยู่ทันทีตายซะ วันนี้จะต้องเป็นจุดจบของเมืองไม่ไหฆ่าให้หมดแล้วยอดฝีมือทั้ง4คนของสำนักแก้วหลากสีก็ได้นำทัพออกไปและพุ่งทะยานไปยังที่ที่ช่างกวานจ้องอยู่จงเทียนหลินสิงเทียนหมิงกับพรรคพวกก็ได้เล็งไปที่เหล่ายอดฝีมือระดับราชันเทพอย่างเย่เย่กับหลิวซื่อหมิงส่วนเหล่าจอมยุทธที่อยู่ในระดับจอมเทพและเทพอสูรอย่าง ช่างกวานอวี่นั้นก็ได้สู้กับเหล่าจอมยุทธที่อยู่ในระดับเดียวกันของเมืองหลงเจียงและเสียหยางแล้วทันใดนั้นเองการต่อสู้เพื่อการเข้ายึดครองละแวกริมชายฝั่งทะเลของสำนักแก้วหลากสีก็ได้เริ่มต้นขึ้นนอกจากเกาซุ่นแล้วแทบทุกคนก็ได้เปิดฉากโจมตีใส่เมืองโม่ให้อย่างสุดกำลังของพวกเขาต้านทานอย่างสุดกำลังเมืองโม่ใช่ของเราจะไม่มีวันยอมแพ้เมื่อเห็นเหล่าศัตรูได้เปิดฉากโจมตีสีหน้าของช่างกวานจังก็ได้เคร่งเครียดมากกว่าที่เคยเขาได้จับจ้องไปที่จงเทียนหลิงที่กำลังเหาะมาที่เมืองโม่ไห่จากนั้นก็ได้มองไปรอบๆและตะโกนบอกเย่เย่กับคนอื่นรับทราบนอกจากเย่เย่ทุกคนในเมืองโม่ให้ต่างก็กลั้นหายใจและเตรียมพร้อมรับมือกับผู้รุกรานที่กำลังเหาะขึ้นมาบนกำแพงเมืองเกิดเสียงระเบิดดังขึ้นอย่างต่อเนื่องไปทั่วทั้งกำแพงเมืองทั้งสองฝ่ายต่างก็ปล่อยพลังใส่กันอย่างสุดความสามารถและเข้าน้ำหันกันฟิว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  แต่แล้วก็มีสิ่งที่เหนือความคาดการณ์ของเกาซุ่นเกิดขึ้นในขณะที่ สำนักแก้วหลากสีกับเหล่ายอดฝีมือได้มายืนอยู่บนกำแพงเมืองโม่ไห่นั่นเองเหล่ามือธนูที่ซุ่มอยู่ที่กำแพงเมืองก็ได้ปรากฏตัวออกมาแล้วและระดมยิงธนูชุดแรกทำให้สูญเสียคนไปเป็นจำนวนมากอะไรกันช่วยด้วยบ้าเอ๋ยเหล่ายอดฝีมือที่อยู่ต่ำกว่าระดับราชันเทพของเมืองหลงเจียงนั้นถ้าไม่ตายก็ได้รับบาดเจ็บมีศพจำนวนมากที่ร่วงหล่นลงมาจากกำแพงเมืองและไม่นานนักก็ได้ตกลงมายังพื้นที่ตรงหน้าของเกาซุ่นถึงแม้ว่าสิงเทียนหมิงกับคนอื่นๆจะสามารถหนีเอาตัวรอดมาจากหายนะครั้งนี้ด้วยความเร็วและการป้องกันของพวกเขาได้แต่เมื่อมองไปยังเหล่าคนของเขาในเมืองหลงเจียงที่ถูกยิงด้วยธนูจากเมืองโม่ไห่สิงเทียนหมิงกับพรรคพวกก็ได้พากันโมโหทันทีช่างกวานจ้ง ไอ้สารเลวถ้าเมืองโม่ไห่จัดการกับเหล่าผู้มารุกรานอย่างเท่าๆกันสิงเทียนหมิงก็คงจะไม่โกรธมากถึงขนาดนี้แต่เหล่ามือธนูของอีกฝ่ายนั้นกลับเล็งแต่คนของเมืองหลงเจียงเพียงอย่างเดียวราวกับว่าเมืองโม่ให้ต้องการที่จะลากเอาเมืองหลงเจียงไปตายด้วยกันยังไงอย่างนั้นซึ่งได้ทำให้สิงเทียนหมิงนั้นโมโหมากยิ่งขึ้นไปอีกมองดูเหล่ายอดฝีมือของตัวเองตาย สิงเทียนหมิงก็ได้เลิกพัวพันกับหลิวซื่อหมิงที่อยู่ตรงหน้าเขาทันที แล้วก็ได้บุกเข้าไปหาช่างกวานจ้งที่อยู่ไม่ไกลหมายที่จะช่วยยอดฝีมือทั้งสี่จัดการกับช่างกวานจังแต่ทว่าในชั่วขณะวิกฤตนั้นเอง จงเทียนหลินที่กำลังต่อสู้กับเฉิน อันหมิงยอดฝีมือระดับราชันเทพของเมืองโม่ไห่อยู่นั้นก็ได้ขัดสิงเทียนหมิงอย่างรุนแรงจากด้านหลังทันที อูฟอ เพราะความแข็งแกร่งของจงเทียนหลินนั้นเหนือกว่าสิงเทียนหมิงในเวลานี้กระแสน้ำได้ไหลพลิกกลับแล้ว ในตอนนั้นเองสิงเทียนหมิงได้รับบาดเจ็บสาหัสแล้วกระอักเลือดและตกลงมาจากท้องฟ้าทันที ทุกคนในเมืองเสียหยางจงรับคำสั่งและรีบจัดการกับพวกหัวขโมยเมืองหลงเจียงกับสำนักแก้วหลากสีเสีย จัดการเก็บพวกเขาให้ อยู่ที่นี่ไปตลอดกาลหลังจากที่สิงเทียนหมิงได้รับบาดเจ็บสาหัสด้วยฝ่ามือเดียวของเขา แล้วจงเทียนหลินก็ได้ยืนมั่นอยู่บนกำแพงเมืองและออกคำสั่งไปยังยอดฝีมือของเมืองเสียหยางทันที รับทราบเหล่ายอดฝีมือของเมืองเสียหยางรวมถึงจงเจิ้งหมิงก็ได้รับคำสั่ง พร้อมกันแล้วก็ได้หันหลังกลับและจัดการสังหารเหล่ายอดฝีมือของเมืองหลงเจียงที่ยังเป็นพวกเดียวกันอยู่เมื่อสักครู่ทันที เจ้า บ้าจริง คนทรยศ ต้องไม่ตายดี เหล่ายอดฝีมือราชันเทพของเมืองหลงเจียงก็ได้โกรธจัดและละทิ้งเป้าหมายของตัวเองที่เล็งไว้ก่อนหน้าและเริ่มทำการป้องกันการโจมตีจากการทรยศของเมืองเสียหยาง แต่เพราะเกิดขึ้นกระทันหันเกินไปคนเหล่านี้จึงได้รับบาดเจ็บจากฝีมือคนของเมืองเสียหยางเฉกเช่นเดียวกันกับสิงเทียนหมิงทันทีตูมตูม มีเสียงระเบิดดังมาอย่างต่อเนื่องบนกำแพงเมืองโม่ไห่ การย้ายข้างอย่างกระทันหันของเมืองเสียหยางนั้นไม่เพียงแต่สร้างความเสียหายอย่างใหญ่หลวงให้เมืองหลงเจียงแล้ว แต่ยังทำให้เกาซุ่นที่อยู่ข้างล่างนั้นถึงกับทำอะไรไม่ถูก บ้าจริง นี่มันเกิดเรื่องบ้าอะไรขึ้น ในขณะที่เกาซุ่นนั้นรู้สึกว่าสถานการณ์นั้นอยู่นอกเหนือการควบคุมของเขาไปแล้วนั้น จางขังเชิงยอดฝีมือของสำนักแก้วต่างสีที่ติดตามเขามาจนถึงละแวกริมชายฝั่งทะเลนั้น ก็ได้พลันต่อยยอดฝีมือจากสำนักแก้วต่างสีอีกคนที่อยู่ข้างๆเขาทันที อู่ฟอ ยอดฝีมือราชันเทพคนนั้นก็ได้ถูกต่อยเข้าที่หน้าอกโดยจางขางเชิงและกระอักเลือดออกมาจากปากคำโตแล้วร่วงลงไปกองกับพื้นทันทีตุ ถึงแม้ว่าเขาจะมีวรยุทธ์อยู่ในระดับสูงสุดของราชันเทพก็ตามที แต่เพราะจางขางเชิงนั้นได้ใช้กำลังทั้งหมดที่มีของเขาโจมตีใส่ทำให้เขาต้องตายลงด้วยความโกรธทันทีหลังจากที่ร่วงลงไปกองกับพื้นต่อหน้าต่อตาของเกาซุ่น จางชางเชิง เจ้าบ้าไปแล้วเหรอ เมื่อเห็นเช่นนี้ยอดฝีมือสำนักแก้วหลากสีสองคนที่เหลือต่างก็ตกใจ และสงสัยขึ้นมาขณะที่มองไปที่จางชางเชิง ในชั่วขณะนั้นเองพวกเขาได้ลืมเรื่องที่จะต้องสู้กับช่างกวานจางและเย่เย่ต่อเกาซุ่นก็ได้จ้องมองไปที่จางซางเซิงแต่แล้วก็ได้หันไปหาจงเทียนหลินกับพรรคพวกที่กำลังเปิดฉากโจมตีใส่พวกของสิงเทียนหมิงทำให้ เขาได้เข้าใจบางอย่างขึ้นมา จางชางเชิง เจ้ากล้าทรยศข้าและวางกับดักร่วมกับเมืองเสียหยางอย่างนั้นเหรอ เจ้าไม่เกรงกลัวกฎของสำนักแก้วหลากสีบ้างหรือยังไง ใบหน้าของเกาซุ่นก็ได้เขียวคล้ำขึ้นมาด้วยความโกรธ และดวงตาของเขาก็ได้จับจ้องไปที่จางซางเชิงด้วยความโมโห ยอดฝีมืออีกสองคนที่เหลือของสำนักแก้วหลากสีเมื่อได้ยินที่เกาซุ่นกล่าวก็ได้รีบเหาะ กลับไปหาเกาขุนทันทีแล้วก็ได้มองไปที่จางขังเชิงด้วยสีหน้าชิงชังเมื่อเห็นเบื้องหลังของเหตุการณ์นี้แล้วทั้งสองฝ่ายที่กำลังน้ำหันกันอยู่ก็ได้หยุดมือพร้อมกันสิงเทียนหมิงที่บาดเจ็บสาหัสกับเหล่ายอดฝีมือ ที่เหลือของเมืองหลงเจียงนั้นก็ได้ไปรวมตัวกันอยู่ข้างหลังของเกาซุ่นและพรรคพวก แล้วมองไปที่พวกของจงเทียนหลินด้วยสีหน้าที่หวาดกลัวและชิงชังอีกทางด้านหนึ่งช่างกวานจังก็ได้พาเย่เย่กับคนอื่นๆมาพบกับคนของเมืองเสียหยางที่อยู่ตรงหน้า และในขณะเดียวกันผู้คนก็ได้มองไปที่จางชางเซิงที่อยู่ข้างหน้าพวกเขาและสงสัยในฐานะที่แท้จริงของเขา ทรยศเหรอ ข้าไม่ใช่คนของสำนักแก้วหลากสีของเจ้าตั้งแต่แรกอยู่แล้ว อะไรคือทรยศกัน จางชางเซิงที่ยืนอยู่ตรงหน้าของจงเทียนหลินกับพรรคพวกนั้นก็ได้มองไปที่เกาซุ่นด้วยสีหน้าที่ดูถูก และน้ำเสียงของเขาก็เต็มไปด้วยความประชดประชันโดยปราศจากการรอให้เกาขุนได้ตอบกลับมา จางขังเชิงก็ได้พูดขึ้นต่อทันที ตั้งแต่ที่ข้าออกมาจากสำนักต่างไฟ ข้าก็ได้แอบแฝงอยู่ในสำนักแก้วหลากสีของเจ้ามาเป็นเวลาหลายปี เพื่อทำให้สำนักแก้วหลากสีของเจ้าสูญเสียความสามารถที่จะต้านทานสำนักต่างไฟของเรา ถ้าหากว่าเจ้าสามารถรวบรวมละแวกริมชายฝั่งทะเลให้เป็นหนึ่งเดียวได้ก็จะเพิ่มความแข็งแกร่งให้สำนักแก้วหลากสีขึ้นมา แน่นอนว่าข้าย่อมไม่ปล่อยให้เจ้าทำได้สำเร็จแน่วันนี้พวกเจ้าทุกคนจะต้องตายอยู่ที่นี่ ทั้งหมดนี่แหละเกาซุ่นยอมรับชะตากรรมของเจ้าได้แล้ว หลังจากที่พูดจบจางขังเซิงก็ได้พลันบุกเข้าไปหาเกาซุ่นและพรรคพวกแล้วความแข็งแกร่งในระดับสูงสุดราชันเทพก็ได้ระเบิดออกมาและต่อยใส่เกาซุ่นอย่างรุนแรง หายไปซะ แกหนอนบ่อนไส้ ตายซะ แล้วยอดฝีมือที่เหลืออีกสองคนของสำนักแก้วหลากสีที่เห็นเช่นนี้ก็ได้ออกมาขวางเกาซุ่นและคิดที่จะป้องกันการโจมตีของจางขังเชิง เพื่อปกป้องเกาซุ่น พวกเจ้ามารออะไรกันอยู่ ศัตรูของศัตรูก็คือมิตรเท่าหากพวกเจ้าไม่ช่วยข้าพวกเราทั้งหมดก็จะถูกสำนักแก้วหลากสีฆ่าหมดนี่แหละ จางชางเชิงก็ได้หันหลังกลับมาและตะโกนบอก จงเทียนหลินกับช่างกวานจังในขณะที่กำลังสู้อยู่กับสองยอดฝีมือของสำนักแก้วหลากสีอยู่ด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความปลุกใจช่างกวานจังกับจงเทียนหลินก็ได้หันหน้ามามองกันเองแล้วจากนั้นก็ได้รุกเข้าไปโจมตีเกาซุ่นกับพรรคพวกพร้อมด้วยกำลังพลของเขาในตอนที่จางชางเชิงมาพบกับจงเทียนหลินเมื่อครั้งก่อน จงเทียนหลินก็รู้อยู่แล้วว่าจางชางเชิงนั้นไม่ใช่คนของสำนักแก้วหลากสี เขาจึงได้เลือกที่จะเชื่อจางขังเชิงและร่วมมือกับเขาในการวางกับดักเกาซุ่นกับพรรคพวกช่างกวานจังเองหลังจากที่ได้รับจดหมายลับมาจากจงเทียนหลินก็ได้ตัดสินใจที่จะแบกรับความเสี่ยงนี้เพื่อจัดการกับเกาขุนกับพวกของสิงเทียนหมิงในคราวเดียวเมื่อสักครู่ทั้งสองฝ่ายนั้นแค่แกล้งทำเป็นสู้กันต่อหน้าเกาซุ่นเท่านั้นมีเพียงเหล่ารุ่นเยาว์ของเมืองโบราณอย่างช่างกวานอารี่ที่ไม่รู้เรื่องนี้แม้แต่ตอนที่เย่เย่ยอมรับคำท้าของจงเจิ้งหมิงนั้นเขาก็รู้ดีว่าจงเจิ้งหมิงนั้นไม่ได้คิดที่จะฆ่าเขาจริงจึงได้ออมแรงเอาไว้บางส่วนในระหว่างการทำศึกในเวลานี้ฐานะของทั้งสองฝ่ายนั้นปรากฏออกมาชัดเจนแล้ว เย่เย่ก็ไม่ได้เก็บออมพลังเอาไว้อีกต่อไปพร้อมด้วยช่างกวานจังเย่เย่ก็ได้พยายามอย่างเต็มที่ที่จะสังหารเกาซุ่นกับพรรคพวก